พรรคก้าวไกล ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ เราไม่สามารถ ผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่เคารพเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ผ่านการเลือกตั้งได้สำเร็จ พรรคเพื่อไทยจะ แยกจากพรรคก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเอง ต้องการที่จะขอออกจาก MOU ที่เราได้ทำร่วมกันทั้งสองฉบับ ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างพรรคการเมือง8พรรค พรรคก้าวไกล ก็อยากจะเรียน พี่น้องประชาชนว่าไม่ว่าเราจะอยู่ใน สถานะไหนหลังจากนี้พรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎร อย่างเต็มที่ อย่างดีที่สุดตามที่เราได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนมาจากการเลือก